สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เรามาดูเด่นร้อยบนเดินดีสามสูตร งวดที่ผ่านมาหลุดไปหนึ่งสูตรนะครับผมยังใช้สูตรเดิมสูตรเดิมทั้งสองสูตร เปลี่ยนสูตรที่หลุดออกเพิ่มสูตร ใหม่ให้อีกหนึ่งสูตรเป็นสามสูตรเช่นเดิมใน เอฟ ซี นะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูหลักร้อยใน เอฟ ซี นะร้อยบนเดินดี สามสูตรนะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาส่วนสูตรสามเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันสูตรที่หนึ่งนะ ใช้แสนคูณสอง บวกหน่วยพลบวกเก้าคงที่ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวกหนึ่ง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 บวกสี่บวกหนึ่งเป็นเด่นเจ็ดตัวนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามแปดแปดเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณกันนะ เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ถือว่าเดินดีนะครับสิบเจ็ดงวด เดินติดกันนี่ไม่ช่วยไหม เดินติดกันถึงสี่งวดเลยมาตัวที่สองนี่สี่งวดติดเลยนะสูตรนี้นะ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่มาตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ติดกันยาวๆเลย เอฟ ซี ดูนะครับ จากนั้นก็มา เนี่ยครับ ช่วงหลังๆก็จะมาตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดนะ ก็ งวดล่าสุดนะครับ งวดที่สิบเจ็ดออกเจ็ดศูนย์หกหลักร้อยก็คือเจ็ดนะเราให้เด่นที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด มาที่ตัวที่เจ็ดติดกันสองงวดแล้ว เอฟ ซี นะครับแปดกับเจ็ดนะเวลามาก็มาติดกันนะสูตรนี้นะ ก็เรามาคำนวณงวดนี้กันว่า จะเด่นตัวไหนสูตร แสนคูณสองบวกหน่วยบนบวกเก้าคงที่ แสนก็คือแปด แปด สอง สิบหก บวกหน่วยบน หน่วยบนก็คือหก บวกเก้าคงที่ หกบวกเก้า ได้ห้าอันนี้ก็ได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง เด่นตัวแรกหนึ่งบวกทีละหนึ่งแต้มได้สอง สาม สี่ ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ เด่นร้อยบนสูตรที่หนึ่งเด่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ นะครับนี่เป็นสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบแปด เรามาดูสูตรที่สองกัน สูตรที่สองนะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกสามคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองเป็นเด่นเจ็ดตัวนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามแปดแปดเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับเดี๋ยวค่อยคำนวณนะ สูตรนี้ก็เดินก็เนี่ยครับหนึ่ง สอง สามงวดติดก็มีนะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามใน เอฟ ซี ตัวที่สี่นะสูตร จะเดินดีในช่วง ตัวแรกๆนะครับ มีช่วงท้ายๆนี่ก็จะเดินมาเนี่ยครับสูตรที่ สี่ ห้า หกบางงวดล่าสุดนะมาดูกันเนี่ยครับ งวดที่สิบเจ็ดออกเจ็ดศูนย์หกนะครับ เราให้เด่นที่หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้าก็มาที่หลักร้อยก็คือเจ็ดนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันสูตรร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกสามคงที่ร้อยบนก็คือเจ็ด บวกหน่วยบนคูณสามหน่วยบนก็คือหก หก สามสิบแปด บวกสามคงที่ แปดบวกสามได้หนึ่งอันนี้ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เด่นตัวแรกแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เด่นร้อยบนสูตรที่สองเด่นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบแปดสำหรับสูตรที่สองใน เอฟ ซี นะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามกันนะครับ ร้อยบนสูตรที่สาม ใช้สิบล่างบวกสิบหนึ่งคูณสองบวกหน่วยสอง อันนี้เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ใน เอฟ ซี นะสูตรนี้นะ สูตรหนึ่งสูตรสองเป็นสูตรเดิมสูตรสามเป็นสูตรที่เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าถอดสูตรที่ผิดออกนะครับสูตรนะสิบล่างบวกสิบหนึ่งคูณสองบวกหน่วยสองนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามแปดแปดเป็นสถิติงวดแรกสูตรนี้ก็สิบเจ็ดงวดนะครับยังไม่หลุดนะ เดี๋ยวมาดูสถิติกันแล้วค่อยมาคำนวณ ท่านผู้ชมสังเกตสูตรนี้จะ มาตัวที่ ส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่ตัวที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะท่านผู้ชมนะจะจับกลุ่มกันมาท้ายๆนะ นะดูสถิติกันนะครับ เนี่ยครับ จะสังเกตนะสูตรพวกนี้นะจะมากันแบบท้ายๆเลยตัวที่สี่ตั้งแต่ตัวที่สี่ห้าหกเจ็ด เนี่ยครับ เนี่ยมาตัวที่หกติดกันถึงสามงวดเลยนะ เอฟ ซี นะ มาดูงวดนี้กัน งวดล่าสุดกับโดดมาอยู่หน้าเลยนะครับเนี่ยครับ งวดล่าสุดก็คือออกงวดที่สิบเจ็ดนะ ออก เจ็ดศูนย์หกหลักร้อยก็คือเจ็ดเราให้เด่นที่ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่หก ก็มาที่เจ็ดหลักร้อยตัวที่หนึ่งเลย เอฟ ซี นะ มาคำนวณงวดนี้กันนะ สูตรสิบล่างบวกสิบหนึ่งคูณสองบวก หน่วยสองนะครับ สิบล่างก็คือหนึ่ง บวก สิบหนึ่งคูณสอง สิบหนึ่งก็คือเก้า เก้า สอง สิบแปด บวกหน่วยสอง หน่วยสองก็คือเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้ห้าอันนี้ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก เด่นตัวแรกหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า เด่นร้อยบนสูตรที่สามนะครับเด่น หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า นี่ก็เป็นร้อยบนชนสามสูตรใน เอฟ ซี นะเรามาจับชนกันทั้งสามสูตรนะครับว่า จะชน ตัวไหนนะ เรามาดูนะครับร้อยบนเดินดีสามสูตรนะ สูตรที่หนึ่งเด่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สูตรที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สูตรที่สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า นะครับ ทั้งสามสูตรนี่ มาดูกันว่าจะชนตัวไหนนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง มีสูตรเดียว สาม สาม มีสองสูตร สี่ ก็มีสองสูตร ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หก มีสูตรเดียว เจ็ด เจ็ด มีสองสูตรนะครับ แปด แปด มีสูตรเดียวนะ เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า ท่านผู้ชมเด่นร้อยบนเดินดีสามสูตรชนกันที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราค่อยเอาดับมาตัดในคลิปต่อไปผมจะเอาดับร้อยบน สี่สูตรมา เอฟ ซี ได้ชมกันแล้วก็มาดูกันว่ามันจะตัดเหลือกี่ตัวนะยังมีดับบนอีกใน เอฟ ซี นะ ถ้าถ้าตัดเหลือไม่กี่ตัวนะ หรือถ้าไม่ดับไม่ชนกับเด่นเลยก็ยังมีเด่นไอ้ดับบนอีกนะครับ ผมก็จะเอาดับบนงวดนี้ผมเอามาแค่สองสูตรเท่านั้น ผมจะพิจารณาจากสูตรที่เดินดีที่สุดนะครับ แล้วก็ชนกันหลายๆสูตรนะครับ หมายถึงดับบนใน เอฟ ซี นะ มา เอฟ ซี ได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ย้ำอีกครั้งร้อยบนเดินดีสามสูตรชนกันที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ใน เอฟ ซี นะ คลิปหน้าเรามาดูดับร้อยบนสี่สูตรกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ